Last one down at the boom boom มาจะลงตรงไหนก็ลงมาเลยไปจะ เอาตรงนี้เลยเหรอ โอเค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 ได้ และตอนนี้นะแต้ม-24นะ ลำบากลำบนกูเหลือเกินสุดท้ายกูก็ต้องมาจบที่ Lifeline นี่แหละพวกมึงล้มกันบ่อยไงกูก็เลยต้องมาชุบ มาเดี๋ยวก่อนอื่นกูเก็บของก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอปัชวิ่ง ลูดเชือกกันไปเลย อยู่ตรงไหนวะเห็นเพื่อนมาปิงอยู่นั่นไงนั่นอยู่ตรงนั้นอยู่ไงกำลังยิงกับมันเลย แบบนี้ต้องเข้าไปเสือกแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะโอ้ เอางั้นเลยเหรอ โอ้ยชุโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนตอนโอ้โหเฮ้ย หายไปขีดหนึ่งเลย แล้วนั่นใครล่ะยิงก่อนยิงก่อนกูมาดูว่าใครทำล้มกูยิงใส่แม่งก่อน ตอนนี้ มาชาร์จก่อก่อน ไม่รู้อ่ะข้างหน้าไม่มีกี่ตัวกูไม่รู้อ่ะกูเข้าไปก่อนแล้วใครมา เอ้ยใครวะยิง เข้าเนื้อเข้าเนื้อนี่จัดแม่งเลยเนี่ยกลางโล่กลางโล่อะกลางโล่อะกูยิงซ้ำอีกรอบตายหาไปศพแรก ในสุดเราก็ได้ศพแรกแล้วมามีอะไรเท่าไหร่ขอมาให้หมดแล้วใครส่องกูเนี่ย เบื่อจริงเลยไอ้พวกส่องเนี่ยนั่นไงเจอแล้วกูก็มีสายส่องกูเหมือนกันนี่ไงยิงเขาให้ยิงเขาให้ยิงเบิร์ดทีละ3นัดเข้าเนื้อ แม่มันวิ่งไวจริงเว้ยวิ่งไปไหนของมันวะเนี่ยหาก่อนตีอุ้ย
เขาทำอะไรอ่ะ
แหมส่องเพลินเลยนะมานี่มามานี่มายิงแม่งเลยนี่ไปไหนฮะไปไหนฮะแหมเมื่อกี้แอบส่องกูเหรอยิงแม่งเนี่ยล้มไปเลย ซ้ำสักทีดีไหมเนี่ยฮะ จะไปไหนฮะจะไปไหนมารับโทษให้ดีข้อหามาส่องผู้หญิงเนี่ยนี่เจอเลยฤทธิ์เดชไม้กอก เรียบร้อยเกม
กระจอก
ไม่เอาแล้วเฮมหลอกเปลี่ยนปืนดีกว่าว่ะเอาปืนอะไรดีวะเฮ้ยเดี๋ยว นี่มันแหลมเป็ดนี่ว่ะปืนนี้ปืนขี้ฮะแต่เรามีวิธียิงแบบเทพๆอยู่ เอาจะเอ้ยเอาเพื่อนกูโดนเขาให้แล้วนั่นไงโดนหนึ่งดอกโอ้โหเพื่อนกูนี่เจ็บหนักเลยเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย ต้องเข้าชาร์จแล้วต้องช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เอาเฮ้ยเพื่อนเราตามเว้ยเอาเพื่อนเราตามเอากูก็ตามสิวะเอาไป ถือไอเนี่ยแหลมเป็ดเนี่ยแหละตามไปโอ้โหเพื่อนเรา นี่วิ่งแบบหน้าตั้งเลยนะไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย เลือดเหลือนิดเดียวก็ยังวิ่งตามอีกนะ กูก็ตามมา ต้องประกบฮะกลัวมันจะไปล้มกลางทางเหลือเกิน ถ้าล้มกลางทางกูซวยอีกอ่ะไปมา มียาอยู่ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้รับยาไปเห็นเพื่อนสุขภาพดี พยาบาลอย่างเราก็มีความสุขครับ ประทานโทษครับกูจะเก็บ syringe ไว้เยอะแยะทำไมวะเนี่ยเอาออกไปเกะกะเฮ้ย คูณ3มีคูณ3แล้วผมนี่สบายขึ้นแน่นอนครับแหมของดีอย่างนี้เสียกูมาช่วยมึงละเสียเกือบตกเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่นั่นไงนั่นไงแหมมาสแกนกลับเหรอนะอุ้ยเอาโอ้โหเสียมึงบังทำไมเนี่ยโดนตูดมึงเต็มๆเลยกระสุนกูกลับก่อนกลับก่อน ไม่ไหวอย่าฝืนอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะเอ้ยนั่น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 ยิงก็ยิงเนี่ยยังโดนโอ้โห5-6 นัดได้อยู่ได้อยู่เห็นไหม บอกแล้วมีคูณ3เลยสบายอยู่ไหนวะฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่แหมแหมแหม อย่านึกว่ากูไม่เห็นนะ เดี๋ยวก่อนนะมีกระสุนเขียวมันเนี่ยเอ้ยเอาเหี้ยตีเสือกเอาโดนเติร์ดว่ะไอ้เหี้ยกูโดนเติร์ด เอาไงดีว่าเพื่อนเราลังได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ ได้มึงเติร์ดใช่ไหมได้เปลี่ยนแล้วก่อนเปลี่ยน scope แป๊บกลับมาใช้ R301 ยิงรัวๆยังได้อยู่ โดน 2-3 นัดมาเพื่อนเข้าชาร์จเราเข้าชาร์จอันนี้ไปไหนอะเฮ้ยไปไหนไปไหนยิงเขาให้ Last One Down อ่ะแต่ BOOM BOOM อย่ามา third party กูเจ็บมาเยอะแล้วไก่ขอแบบนี้เนี่ยกูเจ็บมาเยอะ
กระจอก
เฮ้ยเตยแล้วเหรอวะโอ้โหคราวนี้อยู่ไกลเลย เอ้ยยังโดนอยู่เว้ย เอาไงดีวะเนี่ยเอาอีกแล้ว มึงเจ็บอีกแล้วเสีย เหนื่อยกูตลอดเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ ว่าไปไอ้ตีนี้ไปไหนแล้ววะ หรือว่ามันเข้าวงไปแล้ว เอาละเว้ย care package แดงอยู่ตรงนั้นว่ะ ต้องลงไปเอาแล้วล่ะแต่ว่ากูจะเอาไปเอายังไงวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไปแล้วเว้ยเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ย อู้หูร้อนร้อนร้อนอู้ยังร้อนเหมือนเดิม ชาร์จเกาะอีกแล้ว เปลืองอะเนี่ยมึง เอาวะเพื่อกล่องแดงคุณภาพอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรขอเปิดดูหน่อยดิ อย่างนี้ก็อู้ Spitfire โอ้โหปืนลูกรักกูกลับมาแล้วเว้ย หลังนั้นอัดแน่นเลยโอ้โห2 ตัวเอาไงวะเนี่ยจะเข้าไปดีไหมเนี่ยเอ้ยอยู่ข้างนอกดีกว่าวะ ส่องสถานการณ์ไปเรื่อยๆเอ้ยนั่นนั่นนั่นแหมเนี่ยตรงประตู เสียดายยิงไม่โดนแต่ไม่เป็นไร เอ้ยออกมาแล้วยิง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  เต็มเต็มบอกเลยว่าจุก นะโอ้โหขอส่องนะโอ้โหเดี๋ยว นี่มึง work from home เปล่าวะเนี่ยไม่ออกมาจากบ้านเลยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีตัวนึงอ้าวแล้วมันลงไปไหนเนี่ยอ้าวต้องตามไปดูแล้ว แม่มันฉลาดจริงมันลงตรงหุบเขาวะเนี่ย โอ้โหแล้วกูจะยิงไงเฮ้ยโอ้โหดีนะเบรกทันยิงได้เปล่าเอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย โอ้โหเอ้ยตายจนได้ไปโถไม่น่าลงไปเลย ลงไปทำไมวะกูเนี่ย ช่วยไม่ได้ต้องมาลุ้นอีก2คนที่เหลือเนี่ยอะ มันก็เหลืออีกกี่ squad เนี่ยเหลือ2 squad แล้ว ลุ้นกันไปครับว่าจะชนะหรือไม่ ได้ที่2ก็ยังดีครับแต้มมันเยอะอยู่แล้วอ่ะเอ้ยยังไงอีกเพื่อนโดนป่ะต้องเข้าไปช่วยแล้วนี่เล่นนี่ดูตัวไหนอยู่ดูของเซียอยู่ใช่ไหมโอเคดูของเซียมายิงค่อนข้างแม่นอยู่นะเอ้ยเซียข้างหลังระวัง ข้างหลังตรงไหนวะข้างหลังมีบัตรฮาวใช่ไหม ใช่ตี้เดียวกับที่มันอยู่ในบ้านนั้นป่าวะน่าจะใช่มั้ง เซียกูเอาอีกแล้วเซียกูที่เจ็บตลอดเลย เหลือใครเนี่ยเหลือฟิวฟิว ฆ่าตัวหนึ่งว่ะโอเค เอาว่ะเหลือตัวต่อตัวแล้ว ระหว่างฟิวกับบัตรฮาวปีนขึ้นมาแล้วเอาโอ้โห ดูดิถ้าเกิดกูยังอยู่นะสบายมีสปีดไฟมีทั้งโอ้เยอะแยะ กูดันไปตกตายโง่อีก โคตรแย่กับตัวเองเลย ยังไงยิงโอ้โหเฮ้ยมีสิทธิ์ว่ะเกาะยังไม่แตกเลยมันนี่เข้าเลือดแล้วยังไงคือ โอ้ยแชมป์เว้ย มันต้องเป็นแชมป์อยู่แล้วครับแต่ทำไมแชมป์ไม่มีกูอยู่ในการฉลองวะ เหลือแค่2คนเนี่ย แม่มันเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆเลย มาขอดูทำเนียบผู้ชนะหน่อยเร็ว นี่เป็นไงล่ะ บอกแล้วมีหมอ Lifeline แล้วสบายใจครับ แต่ดีนะตานี้ไม่ต้องชุบว่ะ แค่ให้เลือดก็พอแล้ว มาดูสกอร์ดิ สวยงามสวยงาม เยี่ยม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  บวกแต้มกันไป แล้วเมื่อไหร่กูจะขึ้นแพทวะเนี่ย